สวัสดีครับ อยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็เข้าป่ายางนะครับ งดจากการไปหาบอนมากรีดยางนะครับ เพราะว่า ฝนแล้งฝนแล้งเราก็มากรีดยาง ฝนตก เราก็ไปหาบอนนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ป่ายาง แล้ววันนี้จะพามาดู ไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างในป่ายาง คือ หยุดกรีดยางไปเป็นเดือนนะครับ ไม่ได้มาป่ายาง เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็เพิ่งมาเมื่อวานกับวันนี้ แล้วน้องลาก็ได้เจอ กับต้นไม้นะครับต้นไม้ที่มีความด่างนะครับ ด่างสวยมาก มีทั้งด่างเหลืองด่างขาวอยู่ในต้นเดียวกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับลักษณะลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แต่นี้ไม่ด่าง มีเยอะมากเกิดเต็มป่ายางเลยเนี่ย ทั้งดง แต่ มีต้นด่างอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู เมื่อวานน้องล่ามาน้องล่าเจอ นี่ ด่างเหลืองครับ สวยมาก ต้นนี้ด่างหลายใบอยู่ ด่างทั้งต้นอะ ด่างเป็น นี่ด่างแบบนี้เลย สวยดีอะ ต้นอื่นไม่เป็นนะเป็นเฉพาะบางต้น ไม้ด่างไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่รู้ว่าด่าง ด่างสวยมากเมื่อวานมาสะดุดตา เห็นแล้วสะดุดตาก็เลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะว่ามันจะมีไม้ด่าง มันจะ ด่างได้ เพราะว่ามันมองไปมันก็เขียวหมด เมื่อวานนึกยังไงไม่รู้ครับลองมองดู พี่ชายเขาก็ มากรีดยางเขาก็มอง มองไปมองมาเอามันมีด่าง ก็เลยเข้ามาดูใกล้ๆทีแรกคิดว่าตาฝาด ปรากฏว่ามันด่างจริงๆครับ นี่ อันนี้ด่าง ด่างมาหน่อยนึง เริ่มมีติดด่าง แต่อันนี้ด่างไม่เยอะ นี่ ไม้ด่าง ไม่รู้ว่าต้นอะไรเลย มันเกิดเต็มป่ายางไปหมด แล้วโตไวด้วย ยังไม่ถึงปีโตได้ขนาดนี้แล้ว คือสูงๆทั้งนั้นเลย แต่ต้นที่ด่างนี้ ต้นจะเตี้ย ต้นจะเล็กสักหน่อย อันนี้ไม่ใช่ นี่ ต้นนี้ นี่ครับ นี่ ด่างสวยมาก ด่าง ติดเหลืองติดขาว ด่างทะลุหลังใบเลยอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่ว่าด่างสวย มีหลายต้นอยู่ ก็ด่างมาตั้งแต่โคนเขาเลยนี่ นี่ ตั้งแต่ใบแรกที่เขาออกมา ก็ติดด่างมา แต่ยังไม่ชัดเท่าไหร่ พอเริ่มมาถึงยอดแล้วเริ่มจะมีความชัดเจนมากขึ้น มีหลายแบบ มีด่างแบบนี้ แบบนี้ นี่ แล้วก็ด่างแบบนี้เลย คือสวยมากอ่ะ ทะลุหลังใบด้วย ของจริงครับ ไม่ใช่ของปลอม ของจริงๆเลย นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เริ่มมีติดขาวมาละหน่อยหนึ่ง อันนี้ด่าง นี่ ด่างแบบนี้ ขึ้นเต็มป่ายางไปหมดนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ไม่รู้จักเลย เมื่อวานมากรีดยางเห็นเหลืองๆ คิดว่าใบมันคงจะเหลือง ก็เลยไม่ได้เอะใจ พอเข้ามาใกล้ๆ มันเหลือง มันเหลือง มันไม่ใช่ใบเหลืองธรรมดา มันเหลืองด่าง ก็เลยว่าคิดว่าถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู นี่ ใบนี้ ใบนี้มิ้นเลย ด่างจนมิ้นเลยอันนี้ นี่ เป็นใบมิ้นไปเลย สีมิ้น สวยมาก ต้นนี้ด่างเยอะสุดเท่าที่เจอมา นี่ เขาจะมีทุกช่อ ทุกช่อใบอ่ะ นี่ สวยจริงๆ งาม งามมาก มาดู แทบทุกใบอ่ะ ต้นเนี้ย ต้นนี้ทั้งต้นดีกว่า นี่ ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่รู้ว่าสวย สวย สวยจัด สวยจริงๆ พูดได้คำเดียวว่าสวย สวยมาก นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ทั้งต้น คือด่างทั้งต้น นี่เขาก็เริ่มติดด่างมา ยอดยังไม่เป็น จะมาเป็นช่วงกลางๆ แล้วก็ช่วงนี้ ต้นนี้งามมาก ดูโคน ด่างมาตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาเลย ดู ไม่ทราบว่าต้นอะไร ไม่รู้เลย เห็นด่างแล้ว รู้สึกชอบ นี่ต้นนี้ ต้นที่ด่างจะไม่ค่อยโตนะ จะโตช้า นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ด่าง ด่างทุกใบต้นนี้เหมือนกัน ดูสีด่างเขา สวย สวยจริงๆ ให้ดูใบนี้ ใบนี้ฮาร์ปเลยอ่ะ โอ้ย มีฮาร์ปหลายใบอยู่ แปลกดีจังเลยอ่ะ คือมาป่ายางไม่เคยได้สังเกตนะ เพราะว่าเราก็กรีดยาง ก็เห็นมันเขียวๆ ก็ยังว่าอยู่ มันทำไมมันน่าจะมีด่างก็เคยคิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยหา แต่เมื่อวานนึกไงไม่รู้พี่ชายเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกว่า เห็นเหลืองๆ น้องล่าก็มองไปเหลืองๆ ก็เลยเดินเข้ามาดูกัน ก็ปรากฏว่ามันเป็นไม้ด่างจริงๆครับ นี่ สองใบนี่ฮาร์ปเลยเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆ ฮาร์ปเลยอะ ต้นนี้สวยจัด สวยพอกับต้นนู้น มีสองต้นที่ว่าด่างจัดๆ นอกนั้นก็ประปรายแต่ก็ด่าง นี่ งาม วันนี้ในคลิปนี้มีแต่คำพูดว่าสวยแล้วก็งาม <laughs> อันนี้เป็นไม้ในป่ายางนะครับ ใบฮาร์ปเลย ก็มีอยู่ประมาณ5 ถึง 6ต้นนะครับ ที่แรกว่า4 ถึง 5ต้น ตอนนี้ไม่ใช่ละ เพราะว่าปักไม้ไว้ทุกจุดที่เจอไว้นะครับ ประมาณ5 ถึง 6ต้นได้ ประมาณนี้ แล้วยังไม่ได้หาละเอียด ถ้าหาละเอียดเนี่ยอาจจะมีอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะขุดเอาไปใส่กระถางนะครับ ต้องบ่องดินให้หลุมใหญ่ๆหน่อย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวใบสวยๆเนี่ยจะร่วงหมด เพราะว่าเป็นไม้แบบนี้เนาะ โอกาสใบร่วงมีสูง เราต้องบ่องดินให้เป็นหลุมใหญ่ๆ ถึงจะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็พามาดูไม้ด่างที่ป่ายางนะครับ ตื่นเต้นมากไม่เคยเจออะไรสวยแบบเนี้ย ปกติก็จะเล่นพวกโคโลคาเซียนะครับ จะเล่นพวกนี้มากกว่า ไม้ใบแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจ แต่เผอิญว่ามาเจอด่างก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีก ไม้ด่างแบบไหนอีกก็ติดตามชมนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ